นี่เริ่มต่อยหมวกต่อยมือแล้วครับ ครับเริ่มต่อยแล้วครับนี่ รังนี้ยังไม่ได้วางเลยครับนี่ นี่เอาอยู่ข้างหน้านี่ครับนี่ก้อนนี่ ครับ หุยหุยหุย เฮ้ยเอาแล้วทุกคน โอ้โหนั่นครับ วันนี้ก็พาพี่น้องออกมาหาเลาะหามิมคือเก่าครับ มีเวลานิดหน่อยครับเลยลองออกมาหาดูเผื่อได้ยัก สามสี่ลัง หวังหลายเลยสามสี่ลังด้วย ไปเดี๋ยวเดินหาสักครู่ครับผมเดี๋ยวยังไงถ้าเห็นหลังเดี๋ยวผมถ่ายพี่น้องเลยดูครับ มาเจอลังแรกแล้วทุกคนอยู่ริมทางเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะมีน้ำไหม เดี๋ยวจุดควันตีเลยครับผม เหมือนเดิมแล้วครับ ธูปดอกเดียวครับ ธูปดอกเดียวเหมือนเดิม เป่าควันกันไปก่อนครับ มีน้ำไหมเนาะ อ้ามีน้ำอยู่ครับ โอ้โห ไม่มีตัวอ่อนเลยครับ โอ้ทำหมดขนาดนี้แล้วก็ต้องเอาแล้วครับ หลังแรกครับ ยังไงก็ต้องเอาไว้ก่อนครับกันโงย อือ <laughs> มีตัวอ่อนนิดเดียวครับน้อยๆข้างในนี่แต่ว่าน้ำก็ พอได้ครับ พอได้หวานอยู่ อ่ะมาแล้วครับรังแรกหวาน น้ำไหลออกเลย <laughs> ทุกทีก็ไม่เอาหรอกครับนี่แต่ว่าได้เคาะออกแล้วก็เลยต้องเอาครับ ไปเดินทางกันต่อครับ กันโงยพี่น้องล้างนี่ เหมือนเห็นอะไรแวบๆครับ ว่าน่าจะใช่นะอยู่ต่ำๆมาดูกันครับว่าจะใช่ไหม นั่นไง โอ้ใช่จริงๆด้วย อะไรครับ อ๋อ ครับ อยู่ต้นตะโกครับผม ริมคลองเลย เดี๋ยวจุดธูปจัดการเลยครับ หลังต่ำๆครับหลังนี่ เอาธูปนำกันไปก่อนเหมือนเดิมครับ ว้าว โอ้โหน้ำปิดตาอย่างสวย ดูครับผม ดูหัวน้ำครับโอ้โหหัวน้ำยังสวย นี่หัวน้ำยังสวยครับ ต้องลมน้ำๆสักหน่อยครับช่วงนี้ผึ้ง เชียงรายครับ ฝั่งนี้จะไปโดนควันเลยอีกฝั่งหนึ่ง ดูอีกครับผม โอ้โหแหม่หัวน้ำอย่างหนัก โอ้โห โหดูหัวน้ำตรงนี้ครับ โอ้โหยังสวย อืม ไอ้รังนี่เป็นรอยแล้วครับรังนี่ โหดูหัวน้ำครับ นี่ครึ่งแบนเลยเนี่ยผมว่านี่ สุดยอดครับผม ไปครับเดินทางกันต่อครับผมมีเวลาน้อย ไปครับ นี่ ดูครับมีแต่รอยคนเจาะครับ นี่ก็ฝั่งหนึ่งอีกฝั่งนู้นก็มีรอยเจาะอีกครับ <laughs> มาไม่ทันครับ นี่ก็เป็นอีกกอหนึ่งครับ นี่ รอยแหวกขึ้นไปครับ ตรงนู้นก็เป็นอีกกอหนึ่งครับ สองกอติดกันเลยรอยเขาเอาครับ เออ ไม่มาอยู่ใหม่อีกจากลังนี้ เผื่อพุกครับเผื่อ มาอยู่ใหม่ เจออีกแล้วครับรังนึง รังงามด้วยรังงามด้วย ผมถ่ายดูตรงไหนดีเนี่ย ตรง รังใหญ่อยู่ เออ เดี๋ยวสางขึ้นไปครับ ต่อไม้เข้าไปก่อนเลย โดนควันแล้วครับ สักครู่ครับผม โอ้อยู่จนเหลืองเลยครับ นี่ มีน้ำไหมน้อนี่ ขึ้นตีกันเลยครับ แล้วนี่ที่เหยียบแล้วทุกคน ดมควันอีกสักนิดครับ เคาะแมวออกเลยครับ ว้าว โอ้โหหัวหน้า ปิดตา นิดนึงพอได้ครับ เออสักครู่ครับผมดับไฟก่อน อืม อุ้ย เรายกมาทางกิ่งเลยครับ อุ้ย อืม อืม แม่หมอล่าง ไป เหลือขั้นตอนการลงนี่แหละครับ มีน้ำอยู่ครับผม จนจะแก่ไปนิดนึง <laughs> แก่หม้อล่างครับไปลงกันครับผม หม้อน้ำปิดตาอยู่ครับ สวยเลย เรามาดูคอนนี่อีกทุกคนนี่ ครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ มาดูกัน หุยหุยหุย เฮ้ยเอาแล้วทุกคน โอ้โหนั่นครับ เฮ้ยรังที่สอง เฮ้ยรังใหญ่ด้วย อ๋อ นี่ครับรังนี้ไม่ได้วางเลย โอ้โห รังนี้ยังไม่ได้วางเลยครับนี่ นี่เอาอยู่ข้างหน้านี่ครับนี่กอนี่ ครับที่ผมบอกว่ามีสามกอครับนี่อีกกอนึง ครับอยู่ข้างในนี่ เดี๋ยวผมวางของแล้วตีเลยครับ วางถุงไปก่อน ตีลัง แล้วตีลังนี่ต่อเลยครับนี่ใกล้ๆกันเลยนี่ โอ้ หับเบลอเลย ไปก่อนเหมือนเดิมครับ สักครู่ครับ เลือกทางกลับไปก่อน อืม อืม ลุ้นกันครับ หลังนี้สวยไหม หัวหน้าไม่พิษตาเดียวกันน่าจะสวยครับ
เสียงหายครับผมต้องได้พากเขาครับดูแม่ตัวเกาะนี่มันไม่เมานะครับนี่เกาะตรงหัวหน้ำนะครับ มันไม่ค่อยเมาครับ เริ่มจะซานแล้ว ตัดขอนกันเลยครับ อืมอืม อืมโอ้ยดูหัวหน้ำด้วย อย่างสวย ไป เป็นจะลงกันครับท่านี่ ลงกันเลย ต้องระวังครับกิ่งใบมันหลายแล้วขูดหัวน้ำครับ ช่วงนี้แหละครับเริ่มแล้วครับนี่ช่วงนี้เริ่มเริ่มเริ่มต่อยแล้วครับ เขย่าแม่ปุ๊บหลุมเลยครับ เริ่มต่อยแล้ว ดูแม่บินครับ ขนาดหมวกที่ผมถือครับมันยังต่อยนะ ตอนนี้ผมใส่หมวกตีนะครับนี่ดีเลยที่ผมใส่หมวกครับดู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 มันบินครับ นะครับ เริ่มต่อยไปที่มือแล้วครับ เริ่มต่อยแล้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะทิ้งกล่องครับนี่นี่นี่เริ่มต่อยหมวกต่อยมือแล้วครับ เริ่มต่อยแล้วครับนี่ ทิ้งกล่องเลยครับแม้ลุมเป็นร้อยสองร้อยครับลุมจริงๆทำไมใส่หมวกเนี่ยโอ้โหน่วมครับจริงครับสองลังนี่ มันได้กินไล่จากลังแรกครับแหมมันเลยลุมผมใหญ่เลย ผมว่าตอนแรกที่ทำครบเขาไปเอาอีกลังหนึ่งครับที่ผมวางไว้แล้วก็ ไม่ได้จุดหรอกครับ เดี๋ยวต่อยให้มันต่อยไปต่อยติดหมวกนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าต่อยมัวไอ้ ต่อยมือนี่หลายตัวอยู่ครับดีที่ใส่หมวกตียังวะไม่งั้นนี่โอ้ยน่วมเลยผมมันนี่
สองลังนี่เอาเรื่องครับผม ไม่ต้องต้องใส่หน้ากากตีเลยครับ โอ้โหสองลังครับผมสวยๆครับ ไปครับเดินทางกลับบ้านครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วเดี๋ยวไปขายของครับ นี่ก็สองลังสวยๆครับผม ดีว่าตัดสินใจเดินไปครับนู่นก็ไฟครับ สองกอหนึ่งกอที่สามไม่ได้เดินไปครับเอ้ยกอที่สี่ไม่ได้เดินไปเลยนั่น โอ้ผมนึกว่ามีสามกอ อ๋อเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาดูครับ ดูผลงานวันนี้ครับ ได้สี่ลังครับผม นี่ลังแรกครับ ลังแรกของเรา
เลขที่ออก เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกเจ็ดเก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
หลังนี้รังใหญ่ครับผมร้อยห้าสิบบาทเลยครับ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รอง
นี่ครับอีกรังหนึ่งครับหัวหนามเต็มเปี้ยเลยรังนี่ โอ้ยแขกหัวหนามนี่ก็คุ้มแล้วครับ
ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสำนักงานสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
รังสวยๆแล้วครับรังนี้ เนี่ยครับรังนี้สวยๆครับผม รังที่สามครับรังเป็นรังที่สองเนี่ยที่เราตีครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการ